วันนี้ก็จะมาใส่กระป๋องเวสเกตทำกระป๋องเวสเกตนะครับ ดีลงรูไม่ได้ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ได้ สองทางเลยแล้วแต่เราจะเลือกใส่ ปึ๊บ แปลง เป็นลม อันนี้เป็นลมดันครับ ของเดิมเป็นลมดูด นี่โบ 2005 VGS ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับผม วิธีแปลง ขา กระป๋องเวสเกต แบบ VGS ใช้เป็นธรรมดาครับลมดันก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ มาใส่นะครับผม มือเดียวด้วย แล้วก็หมุน อันนี้ยกขึ้นมาครับ แล้วก็หมุน หมุนเสร็จปุ๊บ โอเค แล้วก็เอาเข้าล็อก เข้าล็อกนะ เข้าล็อกแล้วครับผม เข้าล็อกแล้วก็ หมุนอยู่หมุนคีบได้เลยครับตัวนี้ หมุนคีบเข้าให้ตึงไปเลย ได้บูทเยอะก็หมุน ให้มันตึงๆครับ บูทธรรมดาก็ ตึงๆมือครับ แต่ถ้าอยากได้บูทเยอะๆก็ต้อง หมุนให้ น็อตเบอร์ น็อตตัวนี้ให้มันต่ำลงครับหมุนในตัวดำๆมันเล็ก ได้บูทเยอะ ตึงๆครับผมก็ประมาณนี้ครับ ดัดแปลงเวสเกตกระป๋องก็ ล็อกน็อต แล้วก็ขันน็อตสองตัวนี้ก็คือจบครับ ก็จะประมาณนี้วิธีดัดแปลงกระป๋องเวสเกต แบบลมดัน ของเก่ามันเป็น ลมดูดนะครับ ตัวนี้ดูด ตัวนี้ก็อัดก็จะประมาณนี้ ครับผมวิธีแปลง เวสเกตกระป๋องแบบลมดัน โบ 2005 VGS